สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับผมToyota Yaris นะครับผม สียอดนิยมนะครับ สีขาวนะครับผมเรามาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับ สีนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีอย่างดีเลยนะครับ ครับ มีแม็กออกเท่ๆด้วยนะครับ สวยๆเลย ด้านท้ายนะครับ ด้านข้างนะครับผม ครับ ต่อไปช้าๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ภายในกันนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ไม่มีขาดนะครับผม โอเคนะครับ สวยเลย เบาะหนังนะครับผม ดูแลง่ายครับ รักษาความสะอาดง่ายนะครับผม ด้านท้ายนะครับ รถสวยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับ ยุคนี้นะครับ ประหยัดนะครับผมเป็นถังแก๊ส LPG นะครับผม ประหยัดน้ำมันเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับคนหน้า ด้านหลังนะครับผม ไม่มีขาดนะครับเบาะสวยอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ครับ ด้านข้างคนขับนะครับผม นะครับ มีจอทัชสกรีนด้วยนะครับผม คันนี้นะครับ เจ้าของเก่านะครับ วิ่งไปอยู่ประมาณ2227นะครับผมประมาณนี้ อันนี้ครับผมได้สตาร์ทเครื่องไว้นะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ภายในนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ อันนี้ไฟด้านบนนะครับผม มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ครับ ดูเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องเดิน เรียบนะครับผมไม่มีสะดุดนะครับ ใช้ระยะยาวๆกันเลยนะครับผม ด้านนี้ครับ ไม่มีควันนะครับ โอเค ครับรถสวยเลยนะครับผมผิวพรรณสวยดีครับ ใครนะครับสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม อาจจะจัดโปรพิเศษนะครับ เป็นฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ